สิบเอ็ด HIGH-LOW Production จะพาทุกท่านไปชมการประกวดของเจ้าฟอร์ซ่านะคะ เป็นวัวของเสี่ยขวัญนะคะ ซึ่งมือจูงคือเสี่ยเกอร์ จากโชคเนรมิตฟาร์มค่ะ ตอนนี้กรรมการกำลังดูอย่างขมักเขม้นนะคะ ค่อนข้างหนักใจแทนกรรมการเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เจ้ารักสยามนะคะ แชมป์สองสนาม สนามสิงห์บุรี แล้วก็สุพรรณบุรีค่ะ วันนี้จะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่
โอเคครับ วัวเข้าทั้งหมดมีหกตัวสละสิทธิ์ไปสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นวัวที่อยู่ในสนามนะหมายเลขต่อไปนี้อยู่ในสนามนะครับ วัวหมายเลขหนึ่ง วัวหมายเลขสอง
ยกมือค่ะเจ้าของยกมือนะคะ
วัวหมายเลขหนึ่งอยู่วัวหมายเลขสองอยู่ หมายเลขสามครับอยู่หมายเลขสี่อยู่อีกสองตัวขออนุญาตกลับเต็นท์ครับผม
กรรมการเรียนเชิญค่ะ ดูแข้งดูขานะคะว่าเป็นงัวถอนไหมเดินขาป่ายขาเปยไหม นะคะ ตีวงกว้างๆค่ะ งัวอย่าไปตีวงแคบตีวงแคบมันมันจะเดินไปป่ายถ้าเราตีวงให้เขาเดินกว้างๆเดินให้สบายๆ
เพราะฉะนั้นคะแนนส่วนอื่นๆเนี่ยเราบอกว่า เบียดกันเลยให้เสมอกันเสมอกันทั้งหมดนะ ไม่ว่าเม็ดสีไม่ว่าความหวานของหน้าลูกหยิกใบหูความนิ่ง ความนิ่งการเตรียมตัวก็คือการจูงการเดินพวกนั้นคะแนนเหมือนกันหมด นะ จะตัดกันตรงที่ ช่วงของลำตัว นะโครงสร้างของลำตัวความหนาของลำตัวมันดูดีกว่ากันนิดเดียวบอกเลยว่านิดเดียวแค่นั้น น่าจะอยู่ประมาณจุดศูนย์ห้านะฮะ หัวชุดนี้นะครับ ขอประกาศเลยนะครับ หัวที่ได้อันดับสามได้แก่วัว หมายเลขสามครับยกมือโอเคครับ
ตอนนี้ได้ที่สามนะคะ
วัวที่ได้อันดับสองได้แก่วัวหมายเลขสองครับ ส่วนได้แชมป์คือหมายเลขหนึ่งครับ ส่วนตัวที่ได้พลาดอันดับ
เจ้าฟอร์ซ่าทำสำเร็จนะคะได้ที่หนึ่งของ
ก็ ให้กำลังใจนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเบียดกันอยู่
เป็นไงบ้างคนจูง ดีใจไหม
แต่เรื่องการจูงเดินเราเดินไม่ได้ มันดูท่วงท่าการเดินไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการประกวดมันก็ต้องพร้อมสมควรเนาะให้กำลังใจครับ
สาม เจ้าของวัว รู้สึกยังไงบ้างคะ ลูกชายได้ที่หนึ่ง
สวยสวย ให้กำลังใจไปจัดท่าเดินใหม่
อย่าหายไหมเรา อย่าหายไหมล่ะ
ให้มันให้มันเดินดูดีเพราะงั้นกรรมการก็จะดูว่าช่วงมันเดิน